สำหรับวันนี้มาดูขั้นตอนในการยื่นกู้สินเชื่ออิ่มใจ ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo จะต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อให้ได้รับการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อเร็วที่สุดมาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดในการยื่นกู้สินเชื่ออิ่มใจของธนาคารออมสิน จะต้องอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด 2.1.0 ก่อนที่จะทำรายการนะคะ โดยการยื่นกู้สินเชื่ออิ่มใจผ่าน MyMo ด้วยตนเอง สามารถทำได้แล้ววันนี้สำหรับผู้ใช้งานระบบ iOS ธนาคารออมสินกำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงเมนูสินเชื่ออิ่มใจ บนระบบปฏิบัติการ iOS สำหรับผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นแล้ว ธนาคารจะยังคงรักษาสิทธิ์ให้ท่าน และจะเปิดเมนูให้สมัครเร็วๆนี้ โดยสินเชื่ออิ่มใจมีวัตถุประสงค์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนสำหรับร้านอาหารที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งจะมีวงเงินสินเชื่อต่อรายไม่เกินรายละ 100,000 บาท กลุ่มเป้าหมายคือผู้ประกอบการร้านอาหารหรือเครื่องดื่มที่มิใช่หาบเร่ แผงลอย เช่น ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ร้านอาหารที่เปิดในห้องแถว หรืออาคารพาณิชย์ ภัตตาคาร ร้านอาหาร stand alone เป็นต้น โดยระยะเวลาการกู้ยืมจะปลอดชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยในช่วง 6 งวดแรก ส่วนระยะเวลาการชำระคืนเงินกู้และดอกเบี้ย เมื่อรวมระยะเวลาปลอดชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยแล้วไม่เกิน 5 ปี ซึ่งอัตราดอกเบี้ยจะคิดร้อยละ 3.99 ต่อปีเป็น effective rate ไม่ต้องใช้หลักประกันเป็นสินเชื่อแบบ Clean Loan ซึ่งช่องทางในการลงทะเบียนและเอกสารที่ใช้ในการประกอบการกู้สินเชื่อ คือสามารถลงทะเบียนทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินที่ www.gsb.or.th ซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 หรือจนกว่าจะครบจำนวนวงเงินโครงการ โดยต้องแนบรูปถ่ายสถานประกอบการ แนบรูปถ่ายใบเสร็จ หรือสัญญาเช่า หรือใบทะเบียนการค้า หรือเอกสารอื่นใด เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันการประกอบกิจการและการเป็นเจ้าของ โดยสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน หลังจากลงทะเบียนแล้วภายใน 5 วันทำการ ซึ่งคุณสมบัติผ่านเกณฑ์เบื้องต้น ผู้ที่ผ่านสามารถยื่นกู้ได้ที่ MyMo Application ค่ะ ซึ่งเงื่อนไขในการพิจารณาจะเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด หรือหากท่านใดมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1143 โดยในการเข้าเมนูขออนุมัติสินเชื่ออิ่มใจผ่าน MyMo วิธีที่ 1 คือเข้าสู่ระบบ MyMo แล้วกดแบนเนอร์สินเชื่ออิ่มใจ จากนั้นอ่านรายละเอียดมาตรการเมนู แล้วกดเข้าสู่เมนูได้เลยค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับ SMS แจ้งผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเท่านั้น จึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่อนี้ และวิธีที่ 2 ในการเข้าสู่เมนูสินเชื่ออิ่มใจ คือเข้าสู่ระบบ MyMo เลือกเมนูบัญชี จากนั้นกดเมนูผลิตภัณฑ์และบริการ แล้วเลือกที่สินเชื่ออิ่มใจ โดยการอ่านรายละเอียดสินเชื่อ จากนั้นกดปุ่มสมัครได้เลยค่ะ และให้ท่านกรอกเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดถัดไป จากนั้นตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวแล้วกดยืนยัน เลือกวงเงินสินเชื่อที่ต้องการ แล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้อ่านรายละเอียดสินเชื่อที่จะได้รับ จากนั้นกดปุ่มถัดไป และให้อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข จากนั้นกดเครื่องหมายถูกที่หน้าช่องข้าพเจ้า อ่านและยอมรับเงื่อนไขของสัญญา จากนั้นให้กดยอมรับ และเลื่อนหน้าจออ่านเงื่อนไขความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล และกดยินยอม หากตกลงให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูล และหลังจากนั้นให้กดยอมรับ และกดถัดไปเพื่อขอรับรหัส OTP ได้เลยค่ะ โดยระบบจะส่งรหัส OTP ไปยังเบอร์โทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนไว้ จากนั้นให้กรอกรหัสที่ได้รับทาง SMS ผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือภายใน 2 นาที แล้วกดถัดไป จากนั้นให้กดยืนยันรายละเอียดการยินยอมในการเปิดเผยข้อมูล ซึ่งสามารถเซฟเก็บไว้ในคลังภาพได้ โดยกดเครื่องหมายตามในรูปภาพได้เลยค่ะ และหลังจากนั้นหน้าจอจะขึ้นว่าสถานะอยู่ระหว่างการพิจารณาสินเชื่อ ซึ่งขั้นตอนการทำสัญญาหลังจากได้รับการอนุมัติ สินเชื่ออิ่มใจผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็คือให้กดถัดไปเพื่อดำเนินการทำสัญญา ซึ่งจะต้องทำสัญญาให้เรียบร้อยภายใน 7 วัน โดยการอ่านรายละเอียดสินเชื่อที่ได้รับจากนั้นกดถัดไป และอ่านข้อกำหนดและเงื่อนไข กดเครื่องหมายถูกที่ช่องข้าพเจ้า อ่านและยอมรับเงื่อนไขของสัญญา จากนั้นให้กดยอมรับ และกรอกรหัสผ่านแอปพลิเคชัน MyMo เพื่อยืนยันสัญญาเงินกู้ และกดถัดไป จากนั้นกดถัดไปเพื่อรับรหัส OTP จากนั้นให้กรอกรหัส OTP แล้วกดถัดไปได้เลยค่ะ โดยหน้าจอจะแสดงผลการสมัครสินเชื่อสำเร็จ จากนั้นให้กดเสร็จสิ้น โดยเงินกู้ของท่านจะโอนเข้าบัญชีภายใน 3 วัน ซึ่งตรงนี้ย้ำอีกทีนะคะสำหรับลูกค้าจะต้องสมัครสินเชื่ออิ่มใจผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเท่านั้น เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้น จากนั้นจึงทำการล็อกอินเข้าสู่แอปพลิเคชัน MyMo เพื่อสมัครสินเชื่ออิ่มใจ ซึ่งผู้ที่ได้รับ SMS แจ้งผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเท่านั้น จึงจะเห็นเมนูสมัครสินเชื่ออิ่มใจ ซึ่งเมนูจะแสดงในวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 2564 เป็นวันแรก หากใครเข้าไปตรวจเช็คก่อนหน้านั้น ให้ลองเข้าไปตรวจสอบอีกที และอย่าลืมอัปเดตแอปพลิเคชัน MyMo เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดก่อนทำรายการในการขอสินเชื่อด้วยนะคะ ซึ่งท่านสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ผ่าน www.gsb.or.th หลังจากที่ลงทะเบียนแล้วภายใน 5 วันทำการ ซึ่งคุณสมบัติผ่านเกณฑ์เบื้องต้น ผู้ที่ผ่านสามารถขอยื่นกู้ได้ในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ โดยเข้าไปยื่นขอกู้ได้ที่ MyMo Application ค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นจะต้องรอการพิจารณาสินเชื่อ โดยเงื่อนไขในการพิจารณาสินเชื่อจะเป็นไปตามที่ธนาคารออมสินกำหนด ซึ่งหากท่านไหนมีรายละเอียดหรือคำถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ MyMo Call Center เบอร์โทรศัพท์ 1143 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ